กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะที่ EA แจกไปเมื่อวานนั่นก็คือนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่แจกกดเข้าเกมปุ๊บเมื่อวานเนี้ยได้เลยครับฟิล Foden นะ 94 นะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้เลยมาเอาดู stat กันนะครับก็ ถนัดซ้ายนะครับแล้วก็ซ้าย 5 ขวา 4 ถือว่าดีนะดีกว่า ขวา 3 นะ พลังงาน 4 ดาวครึ่งดี skill 4 ดาวเยี่ยมตรงนี้ผ่านเลย 10 เต็ม 10 นะครับ ฝีเท้า 92 ครับการยิง 91 การส่งบอล 91 แล้วก็การเลี้ยงบอล 98 นะครับผมสภาพร่างกาย 63 อาจจะบางไปนิดนึงนะฮะ ก็นี่ครับความเร็วต้น 95 เลยนะ คุมบอลว่องไวดีครับเลี้ยงบอลได้การยิง 90 พลังยิง 95 นะครับการคุมตำแหน่ง 98 เลยนะก็ถือว่าโอเคส่งลูก 98 เลยนะใกล้นะ ใช้ได้นะครับผมแต่พวกการตั้งรับก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ความแข็งแกร่ง 60 นะครับผมก็ไม่ได้ว่าเร็ว เป็นตัวออกบอลดีกว่านะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับ ฟิล Foden นะฮะเดี๋ยวเราเอาเข้าทีมสักครู่นะครับ ที่ไหนนะ เอาทีมที่เป็น CAM ดีกว่านะครับเพื่อจะได้ตรงตำแหน่งเนาะ เอาเป็น Attack ดีกว่า โอเคนะก็เข้าทีมแล้วเดี๋ยวเราไป ลุยแหลงกันเลยดีกว่านะครับผม นะนัดนี้ขึ้น800,000นะครับเจอกับคุณ14702221นะครับ ก็ใบหวย มา นี่ครับ ปิดซ้ายขวาเรานี่ยังโกงเลยนะ แต่ข่าวโกงกว่านะครับผมโอ้ยทีม มาฮาเลน ดิโก้ ฟันได้ครับมาที่ซาลิบาแบ็คขวานะ ซีดาน ดิโก้ฮาเลนต่อบอลกัน บางอ่อน บอย ชน Foden ให้ฮาแลนด์แล้วตีลังกายิงซีดานเรียบร้อยครับ ซีดาน แต่แหมก็ถือว่า เติมไปดีนะด้านของ Foden นะครับแล้วเด้งออกข้างขวา Foden เปิดซ้ายให้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์มงไม่ได้แต่ว่าเป็นการตั้งให้ซีดานทำประตูเลยนะครับตีลังกาฟาดเข้าไป ออกตามครับ1-0นะครับจากซินดีนซี ก็ถือว่ามีส่วนนะครับทางด้านของฟิล Foden ในตำแหน่งของ CM นะ ครับที่คูโบะผ่านได้ครับ โอ้โหอิดิคันโตน่า เข้าได้ไงวะหน้า ผมอย่างนั้น โอ้โห นี่ครับเขาไม่ได้ ยิงเสาแรกโอ้โหยังแรงเลย ประตูบอกไม่ต้องเซฟ1-1เลย นะครับแหม โอ้โหจ่าย หาเล่นมึงจ่ายของมึงวะเนี่ย ครับมาที่บัจโจ้ ออกติดฟันได้ ฟิวเล่นแทงนะครับ โอ้โหให้ลึกเกินนะครับตรงนั้นฮาแลนด์ โยนไปไหนนะครับผมออกไปเลย เดอะบอย ให้อย่างนี้โห เรียบร้อยครับโอ้โหฮาแลนด์อีกแล้ว นะฮะที่ทำลูกคลุกคลิกนะฮะแล้วมาจบโอ้โหนี่ตัวเหมือนตัวจริงด้วยนะนิโควิลเลียมนะเนี่ยดูครับ จ่ายดูครับ ยิงติดเซฟแล้วมันกระชอกเข้ามาทางด้านของนิโก้วิลเลียมจัดเลยครับหนึ่งดอก ก็มาดิ ติดมาแล้วนะ เก็บบอลงาน ติด มาที่ซาลีบอ ชุบ ซีดานกูโดนบังแบบว่านี่ครับเจอซ้อน จ่ายลูกนี้ เกือบทะลุนะฮะเวลาครึ่งแรกนะ 2-1แล้วยังนำอยู่นะครับ คันโตน่า ให้โมดิช คูโบ นี่ครับโดนทางของโรโตคาร์ลอสนะครับ เอาบังเอาออกไป ยังหาช่องเจาะไม่ได้ครับ คูโบโดนปั๊มโดยบอยฟิล Foden นี่ครับดูการหาช่องนะ ต่อ โกวิลเลียมโอ้โหหน่อย ปาไป ครับดูนี่ให้ฟองลิเบอรี่ จ่ายมาให้ ตัวหน้าวิ่งได้วิ่งประคองฮะ โอ้คันโตน่าอีกแล้วนะ น่าจะวิ่งประคองจริงๆฮะ ไม่กล้าเข้านะเดี๋ยวหลบฟาวแน่ๆเนี่ยครับ แล้วหลุดเลยครับโดนหัก แล้วดูช่องตรงนั้นครับมันเริ่มเทิ่มเลยครับ โอ้โห ครับ เวลายังเหลือครับ เอ้าแล้วกด จะกดแนวโน้มบุกแม่งไปกดโดนหน้าจออีก เข้าไปเลย เอ้า เข้าไปเลย โอ้ดีเซฟ โอ้โหชิบหายเกือบโดน อย่างมั่วเลยครับ เกมรับ เอ้า แล้วไปให้เขาแย่งเท้าตักเท้าทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห ได้บอลแล้วเอาทำเหี้ยอะไรครับเนี่ยไข่วะนะ นิโก้วิลเลียมเหรอ โอ้โหชิบหายแล้วกู เอาเข้าไปดิ รออะไรอ่ะ แล้วไปจ่ายอะไรตัวนั้นวะโอ้โหหลุดทั้งแผงเลยอะ แล้วริเบอรี่ด้วย โอ้โหไอ้สัตว์ เละ ไอ้เหี้ยจากนำเขาอะเนี่ย จากนำเขานะ โอ้โหมันโดน4ลูกเลย แล้วจะยิงสวยทำไม แม่งวืดไปอีกที แม่งอ่ะเอาอีกเอาอีกไอ้สัตว์อ่ะเอาให้แม่งเอาให้พอ โอ้ ไอ้หน้า แมวน้ำเอ้ย
ไอ้สัส
โอ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้5 ลูก เตะเป็นขี้เลยสัตว์ โอ้โห ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้ว เซ็งวะหัวร้อน สวัสดีครับ